เคยได้ยินเรื่องผีกระสือไหม เรื่องเล่าที่ว่ามีหญิงแก่คนหนึ่งเลี้ยงกระสือไว้ในบ้าน กลางดึกคืนหนึ่ง มีคนเห็นแสงไฟวับแวม ลอยออกมาจากบ้านหลังนั้น พร้อมเสียงหมาหอนโหยหวน "นั่นมันไฟอะไรน่ะ" ชายคนหนึ่งถามเพื่อน "อย่ามอง รีบไปให้พ้น นั่นมันกระสือ" เพื่อนตอบเสียงสั่น ว่ากันว่า กระสือจะออกหากินตอนกลางคืน กินของสดของคาว เลือดเนื้อ ชาวบ้านต่างหวาดกลัว พยายามหาทางป้องกัน บ้างก็ปลูกหนามรอบบ้าน บ้างก็เอาผ้าแดงมาแขวน แต่เรื่องเล่าที่น่ากลัวที่สุด คือเรื่องของคนที่เคยเห็นกระสือแบบเต็มเต็มตา ว่ากันว่ามันมีแต่หัวกับไส้ลอยคว้างอยู่กลางอากาศ น่าสยดสยองเกินบรรยาย จนถึงทุกวันนี้ เรื่องผีกระสือก็ยังเป็นที่เล่าขานกันอยู่ บางคนก็ว่ามันเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก แต่บางคนก็เชื่อว่ามันมีอยู่จริง แล้วแกเชื่อเรื่องผีกระสือไหมล่ะ